สวัสดีครับ สวัสดีที่ทางช่องทุกท่านครับ ครับช่วงบ่ายๆของวันที่ 21 ครับ15 FC ไปตามแนวทางตัวเลขครับของปู่72ครับ ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายนครับ 2566 ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่72ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับทางช่องเฮานะครับสิพาไปตามว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอน FC นะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่พลาดข่าวสาร เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับFC ก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่72พร้อมๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทาง 1 มิถุนายนปู่สิได้ตัวใดฝากตอน FC ครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปูมานวะค่ะปู
มาแต่ผู้ซื้อแหละ
<laughs> มานแต่ผู้สื่อตีปูว่า
เรียกกันนะไม่เรียกกัน
เอา มานแต่ผู้สื่อเด้อ FC เบิ่งเอานะคะเนาะ
ตารางมันเขาจะในตารางแหละแต่ว่าเขา
ค่ะ
กับศูนย์ศูนย์ไปใช้ตัวหนึ่งสามก็ใช้บนมา
ค่ะ
นั่นแหละ
เลขตารางเขาเนาะค่ะเนาะ
มันเขา
03
เอาแต่ว่าเขา
ค่ะ
เบิ้งกันนี่แหละเบิ้งเป็นแนวทางมาเปรียบเทียบเสียกัน
ค่ะ
ให้มีตารางแหละ บางทีเขาก็จับว่าเขา
งวดนี้ก็ ลงแล้วครบเบิดทุกอย่างแล้วบ่คะนี่ปู
บทตัวสมัน
โอ้เอา FC เบิ่งเอาเด้อค่ะ
ก็เนี่ยก็แยกเป็นนี้ตาราง
ตารางจะนี้บ่ค่ะ
แม่นอยากจะได้มาคูณนึง
เอ้าเลขตารางอัน คือชนกันค่ะปู
มันอยู่คนละสูตร
คนละสูตรแต่ว่าชนกันเนาะ
แม่น
ในตารางมี3สูตรเด้อ FC นะคะ7กับ6นี่เป็นสูตรหนึ่ง1กับ2นี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ2กับ3นี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ แต่ชน2นะคะ ปูฟันวิ่งบนล่างนี่2เล่มบ่ค่ะ
แม่น
เป็นตัวเด่นเลยเนาะค่ะ
ตัวเดียวนั่นแหละตัวเดียวแล้วหลายตัวแล้วครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ยาก
เอา ปูจะเอาให้เบิ่งนะคะ
คือเลข มีกับสองมันบ้าเนี่ยเท่ากับมาหันกับ8กับ3 มันมาจากไหน8กับ3สูตรเดิมแหละ1กับ2 เนี่ย
ค่ะปู ค่ะ
มาจากตัวนี้ นี่8กับ3เอาลักแสนกับลักพันนี่
ค่ะ
มันพันหลุนเสียเลยของมันจะหลุนแล้ว
เอาหลักแสนกับหลักพันยืนมาค่ะ
ยืนไว้นี่เห็นป่ะนี่มัน8กับ 3เนี่ยเท่ากับตัวนี้
อ๋อ ก็คือให้มีติด
แมนเก้าเก้ากับ4กับมาเก้าเห็นป่ะนี่
ค่ะ
แล้วก็0กับ7กับมา 0อันนี้ก็0กับ5กับมา0เห็นป่ะ
ค่ะ ค่ะ
4กับ7มา7อันนี้ก็5กับ0มา5นี่2กับ7มา7มันเขาอยู่ตลอดนะ
อ๋อ
มันนี่ก็1กับ2
มันเข้าติดบนแม่นบ่คะนี่ปู่
ไปได้ทั้งหมดทั้งรางตัวส่วนมากจากนี้มานี่มันไปบนร้ายนะ
ค่ะ
นั่นแหละ
สถิติคือบนหลายกว่าล่าง
แมนตะวันล่างกับเขาคือกัน
ก็คือให้จับหลักแสนกับหลักหมื่น
แมน แมน บ่หลักพันเด้
โอ้หลักพันบ่ค่ะ
แมน
หลักแสนกับหลักพัน
ตัว หลักหมื่นบ่ใครมาเด้หลักหมื่นนะ
ค่ะ
เป็นดับไปได้เด้หลักหมื่นนี่บ่ใครมานี่ เก้าบ่มีเห็นปะ
อืม ค่ะ
เก้าบ่มีสี่นี่สี่ก็บ่มี
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งก็บ่ใครมาแล้วสองนี่แปด
ค่ะ
บ่ใครมาแปดเนี่ย สี่เด้ คือตัวนี้บ่ใครมานี่
อืม บ่ค่อยมา
แม่นหลักหมื่นน่ะ
สิมาบ่อยคือ
แสนกับพัน
แสนกับพัน
แม่น
สองตัวนี้มาให้เห็นแน่นอน
นะตามปกติมันก็มาตลอดเท่ากับ
ค่ะตามสถิติ
แม่น
มาตลอดนะคะ FC เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางของปูนะคะเนาะ
แล้วก็ ที่ไล่เบิ่งแล้วนี่หลัก10บนเนี่ยจะบ่มี
ค่ะ
จากนี้มานี่2 3 4จะบ่มี
เออแม่นแม่นค่ะปู
2 3 4นี่เห็นป่ะเนี่ย
ค่ะ
2 3 4ไม่มีไม่มาบน
ค่ะ
บ่มาหลัก10บนนะหลัก10บนเห็นป่ะ2 3 4มาหลักหน่วยได้2
อืม
3 4นี่บ่มีเทียนี่จากนี้มานี่2
อืม
3 4
เข้าสังเกตแนวทางเนาะปูเนาะ
แม่นเป็นแนวทาง ถ้า2 3 4บ่มีเฮาก็อวยเลยบัดนี้
อวยเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น2 3 4บ่มาบนถ้าให้เอาไว้หน่อยๆนะถ้าเฮากลับเอา
อ๋อคันกลับก็สิเป็น62
แม่น6 2 7 2 ให้นักก็รักนี่
อืมเพราะว่า ค่ะให้รักกว่าเราอีกเนาะ
แม่น คือหลักสิบมันบ่ค่อยมานะแล้วก็ล่างบัดนี่
ค่ะ
ล่างหลักสิบนี่2กับ3ยังบ่มาเลย
ค่ะ
หลักสิบนี่อันนี้เป็นบ่ได้เฮาก็ต้องอวยหนี2กับ 3นี่เนี่ย2กับ3บ่มีเห็นบ่
ค่ะ อวย
จะ4 2ก็ได้
อวยเอา42เลยเพราะว่า 4มาอยู่เนาะปูเนาะ
แม่น แล้วซั่นก็เอา2กับ3ยั่งไว้เป็นหลักหน่วยก็ได้ นี่แต่ก็1กับนี่ก็ได้บ่เฮาเอาตัวมาใส่ก็ได้คือเอา6
ค่ะ
2 6 1ก็ได้
อืมค่ะ
ล่างเด้นี่แต่อันนี้เฮาจับตามสูตรมันซื่อนี่
ค่ะ ค่ะอันนี้ปูจับตามสูตรจับออกจากในตารางเนาะค่ะเนาะ
สูตร แม่นจับตารางซื่อแต่ว่าเฮาไว้ตาม มันบ่ค่อยมาเฮาก็จะเอา
ค่ะปู
นั่นแหละ
เอาตามที่ปูอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนเนาะ FC เนาะ
คือนั่นก็ยืนหลักหน่วยไว้2นะสมาล่างนี่นี่
ถามมาลางสองสิอยู่หลักหน่วยแล้วเนาะปู
แม่นถ้าได้ตัวใดมาก็จับใส่รถ
ค่ะ
ถ้าเก้าบ่ไปเก้ากับศูนย์บ่ไปก็ใส่92ตัวเดียวนะ
อืมค่ะ
นั่นแหละ ถ้าสูตรนี้เขาก็62 72ถ้ามาล่างนี่นี่
ขันมาลางเนาะปูเนาะ
แม่นตาคิดว่ามันมาบน มันเป็นแนวทางไปบน
ค่ะ
7 6กับ7ของบนก็มีแต่1กับ2นั่นแหละ1กับ2ก็มันจะเป็น6 2 7 2แล้วก็ อันนี้1 1 6 1 7นี่มันไปได้ มันกลับได้นะในตัวมันมีอยู่นี่
อืม ค่ะ
หลักสิบมาได้
แต่ว่า 11นี่ก็แล่นดีเนาะค่ะเนาะปูเนาะ
แม่นหนึ่งมาได้เป็นหลักสิบได้หลักหน่วยได้หนึ่งอันหนึ่ง
หนึ่งมาได้ ค่ะ
แหละเรียนได้
1 17
คือตัวส่วนนี้กลับได้นี่
ค่ะ17 16ก็งามอะค่ะ FC
แม่น
งามคือกัน
แล้วเรียกล็อกแล้วเรียกล็อกบนอย่างเดียวนี่
ค่ะ เลขล็อกบนอย่างเดียว
เป็นแนวทางบริกลับ
ค่ะ
บน
โอ้
จากนี้มายังบ่หลุดเด้
ค่ะปู
นี่เห็นบ่จากนี้49ตัวถ้าเราได้ลักใดนี่เราก็พยายามเบิ่งมาเบิ่งสิล็อกเรา
อ๋อคันได้ลักใดนี่เบิ่งใส่ล็อกเลยเนาะปูเนาะ
นี่เบิ่ง แม่นนี่ถ้าเรามัก2นี่เราก็เบิ่งหลัก2คือสมมุติว่านี่ไหมหลัก6กับบ่นี่
ค่ะ
นี่ถึงว่าแรกนี่ยังบ่หลุดจักเที่ยเด้
ค่ะ
หลัก6นี่เราเบิ่งหลัก6เลยนี่6หลัก10นี่
อ๋อ เอา FC
มันจะมา 69นี่เห็นป่ะ
แคปหน้าจอไว้ได้นะคะเนาะ
นั่นแหละไปเบิ่งเปรียบเทียบเอาเลยคือ
ล็อกหลักสิบ
ตรงๆนะบ่ได้กลับถ้าเบิ่งล็อกเลยนั่นแหละเลขตัวใดมา
ค่ะเป็นเลขล็อกหลักสิบนะคะ เอาไปเป็นนะคะสมมุติว่าเฮาได้หลักใดมานะคะ
เบิ่งเลย
เบิ่งเลยนะคะ แน่นอนตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ
คือ
ล็อกหลักสิบ
จากนี้มานี่ยังบ่หลุดมา03ป่ะ03กว่านี้ ถ้าเราเบิ่งงวดใดก็สร้างอันนี้งวด11นี่
ค่ะปู
11มันจะมีเด้นี่เบิ่งหลัก1 นี่
อ๋อมี11มี
11นะก็19นี่
ค่ะ
19มันก็เฮาเบิ่งหลัก1
ค่ะตรงๆเลย
0 19แม่นตรงๆบ่ได้กลับถ้าไม่กลับกลับไม่โตนะถ้ามันแม่นกลับถ้าตัวใดบ่กลับบ่ต้องกลับ
ค่ะ หนึ่ง ค่ะ 17 17 07เนาะค่ะเนาะ
คือในเนี่ย
73
จากปีนี้มานี่ คือ2 3 4จะบ่มาหลัก10เป็นบ่
ค่ะ
บ่มีเด้
อันนี้เป็น เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะนี่ข้อมูลสำคัญนะคะ ปู ถือว่าปูยืนออกมาให้นะคะ ให้เฮาจับหลักเองนะคะ ได้ตัวใดมาเด่นๆนะคะ เอามาจับใส่เหล็กล็อกของปูล็อกหลักสิบบนนะคะเนาะ
คือถ้าเราเปรียบเทียบตัวนี้ว่าคือเอามาเบิ่งเองนะนี่คือ
ค่ะปู
26 27บ่มีเด้ เฮาก็มัน
มีแต่62
แม่น62 72เขียนได้แค่นี้นั่นแหละ
ลูกเขียนกลับได้บ่นี่
มันสิลดปริมาณ ฮะ
ลูกเขียนกลับได้บ่นี่บน
ก็ได้เขียนกลับไปโลดเพราะว่ามันอันนี้มันตัวตรงมันนะ
อ๋อ
นี่ถ้าเบิ่งแล้วล็อกมันเป็นตัวตรงเด้เนี่ย
ค่ะ
ตัวตรงเลยนะตัวนี้ไว้หน่อยๆก็ได้
ค่ะ
นั่นแหละ
<coughs>
ถ้าหลักร้อยก็เอาเก้าใส่962 972แล้วก็ 0 9 กับ0เราก็ไปรถใส่ไว้เลย
962เลยติปู
เป็นอะไรเฮานะ
962 972นี่บ่ค่ะ
แม่น
972เอา16ก็งาม17ก็งาม เอาเก้าเป็นหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ
9กับ0
เก้ากับศูนย์หลักร้อยนะคะ
แล้วก็แม่น
หลักร้อยคือ9กับ0นะคะ เอาลองจับเบิ่งเองได้เลยนะคะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ทวนตัวเลขเด้อค่ะ FC วิ่งบนล่างนะคะ ปูฟันไปที่2นะคะเนาะ ชุด2ตัวล่างมีนะคะ32 31นะคะ กัน42นะคะ หลักร้อยนะคะ เลขหลักร้อยก็คือ9กับ0นะคะเด้อ บนนะคะก็มีนะคะ62 72นะคะ16 17นะคะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะมื้อนี้ที่ว่าโชคดีเด้อค่ะ ปูเอาเลขล็อกหลัก10มาให้นะคะ ล็อกหลัก10บนนะคะมาให้
บนอย่างเดียวบนเป็นบน
ค่ะ
จากนี้ยังบ่หลุดถ้าต่อไปหลุดบ่รู้ <laughs>
แต่ว่าแต่ในปี65ตั้งแต่ปูลงมาให้เบิ่งเนาะ
แม่นเออเฮ็ดแค่นี้นะเราแค่นี้เห็นป่ะ
ค่ะ แล้วก็มาหาปี66ยังบ่ทันละหลุดนะคะ
169
แต่ว่าปูก็ว่าจากนี้นะคะสิหลุดหรือสิเดินต่อก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าเฮายังบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะคะ
แม่น เบิ่งเป็นแนวทาง
FC เนาะ
แม่น
ต้องพิจารณาเบิ่งเอานะคะ
แนวทางแนวทาง
แต่ว่าก็เอาไปไว้เบิ่งเนาะปูเนาะหลายๆงวดไปเป็นแนวทางนะคะ
แม่น มันจะลดต้นทุนหน่อยนะมันสิบ่ได้กลับ
จับ ค่ะ เอาไปจับเบิ่งหลายๆสูตรเนาะปูเนาะเพื่อเขาดีเดินดีเฮาก็ใส่ต่อนะคะ
แม่น
FC
แม่นลางเทื่อมันก็บ่มีหลักสิบว่าเฮาก็เบิ่งตัวนี้หลักสิบนะ
ค่ะ
บางคนก็ซื้อ2 3 4 2 3 4นี่หลักสิบมันว่ามันบ่มาเที่ยนี่
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะปู
2 3 4บ่มีเด้นี่บนน่ะ
ถ้าเฮาสังเกตเนาะปูเนาะเฮาสิซื้อแบบบ่ได้กลับบ่ได้กลับเนาะปูเนาะประหยัดต้นทุน
แม่น แม่น แล้วก็ล่างนี่2 กับ3ก็มีเด้แต่ว่าถ้ามันหลุดมันจะมาตัวนี้ <laughs> ถ้าหลุดน่ะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
<laughs> เขาเอาตามมันตัวเด่นเขา
แต่ว่าก็บ่มีอีหลีค่ะ ไปอยู่แต่หลักหน่วยเนาะค่ะปู
แม่น2กับ3บ่มีอยู่หลักนี่
ค่ะ ถ้าเฮาสังเกตนะคะเฮาก็ประหยัดต้นทุนซื้อบ่ต้องกลับก็ได้นะคะ
แม่น
FC เนาะ ถือว่าปูอธิบายให้ฟังเว้าให้ฟังเป็นข้อมูลดีๆเลยล่ะค่ะ
มันเป็นหน้าของเรา
ประกอบการตัดสินใจได้หลายเติบนะคะเนาะ
ยังก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
บ่แน่บ่นอนดอก
ของบ่มีหากนี่ที่ปู
แม่น <laughs>
<laughs> เอาเป็นแนวทางนะคะเนาะค่ะสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุญขอบคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
ส่งๆมัน
ค่ะ สาธุค่ะปู